สวัสดีครับพี่น้องนะครับมา อัปเดตส่วนโคกหนองนานะครับว่ามีหยังคืบหน้าไปอีกเนี่ย นะครับก็คือบ้านก็ ค่อนข้างจะ 90% แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับไดน้ำนะครับ ก็ได้เจาะใส่เรียบร้อยนะครับเดิน ท่อน้ำเรียบร้อยเนาะสำหรับใส่ในบ้านนะครับ คือน้ำนี่ได้เจาะเพิ่มอีกบ่อหนึ่งนะครับ พุ่นบ่อหนึ่งอยู่พุ่นนี่บ่อหนึ่งสำหรับใส่ในบ้านแล้วก็ หดสวนหวานเนาะนะครับมี ปั๊มมีหยังอยู่นี่นะครับ นี่นะครับเป็นก๊อกน้ำ นี่ก็คือปั๊มน้ำเนาะนะครับส่วนนี้ก็คือตัวบ้านนะครับ อาจจะมาอัปเดตตัวบ้านเพราะว่าเบิ้งมาดูแล้วนะครับ เราจะพาไปเบิ้งส่วนโคกหนองนานะครับเมื่อฝนตกมาสุดแรกนี้ สภาพจะเป็นจะได้เนาะนะครับ เกิดหญ้าเกิดหยังขึ้นแน่บ่นะครับ เราจะพาพี่น้องเลาะเบิ้งนะครับส่วนที่เป็นโคกหนองนาส่วนที่มองใจทำอยู่ทำกินบัดนี้ นะครับไป นะครับแต่ว่ามันนี่ก็ส่งๆตั้งๆเข้าๆอยู่เลยครับน่าจะมาห้อยๆอยู่นี่จังได นะครับหลังจากฝนตกลงมาครับหญ้าก็เริ่มเขียวแล้วบัดนี้ บริเวณนี้นะครับน่าจะเป็นแอ่งเนาะเป็นแอ่ง เพราะว่ามันบ่มีหม่องระบายน้ำนะครับเดี๋ยวจะให้แม่โคเขามาเฮ็ดเป็นท่อให้อยู่ ตัวนี้จะเป็นแอ่งเนาะ ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าปริมาณน้ำตรงนี้หลายนะครับอาจจะล้อม เอาผ้าเขียวมาล้อมแล้วก็หลังจากดำเขาใช่ละ อาจจะเป็นการเลี้ยงปลาในหน้าเขาบ่เฮ้ยจะเป็นหม่องเลี้ยงหอยเลี้ยงหยังก็บอกบ่ถูกเดี๋ยวเขาจะค่อยปรับปรุง ค่อยปรับไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มาเบิ่งสระน้ำของเรานะครับฝนตกมาสุดเดียว ฝนตกมาสุดแรกนะครับ ฝนลงฤดูซ้ำดอกเนาะฝนหลังหนาว นะครับ แห้งหรือบ่แห้งนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำนะครับตกเทื่อเดียวนะครับคาดว่าคันฝนดีปีนี้ก็ น้ำคงจะเต็มสระเนาะ นะครับ นี่นะครับส่วนที่เป็นสระน้ำนะครับพี่น้อง ฝนตกสุดแรกนะครับ น้ำเริ่มขังแล้วแสดงว่าดินทั้งใต้นี่เริ่มอิ่มน้ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ส่วนที่เป็นพุ่มๆอยู่นี่นะครับบ่แม่นไม้เอามาปลูกได้พี่น้องนะเป็นไม้ยูคาที่มันปงไม้แล้วครับเพราะว่าตัดออกนะครับ บาดนี้ต่อมามันแตกหน่อขึ้นมาเดี๋ยวคนจะชัดทุ่งจะเก็บไว้ซะก่อน นะครับเพื่อได้เอาไม้ของเขามาไว้เป็นไม้ใส่สอยเนาะปีแรกนี่ นะครับแต่บริเวณทั้งนี้จะ เราจะหาต้นไม้มาปลูกอยู่นะครับ ปลูกไปน้ำถาน้ำไปน้ำเนาะเพราะว่า น้ำก็ได้เจาะแล้วนะครับเดี๋ยวไฟฟ้าก็มาถึงแล้วนะครับไฟฟ้าก็มาถึงแล้วเรียบร้อยมีไฟแล้ว มีน้ำมีไฟน้ำไฟครบ ก็ถือว่าโอเคเนาะสำหรับพื้นที่เฮาไปนะครับ กับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ร่องก็ประมาณนะครับพี่น้องจะได้สร้างที่พักนะครับ จึงจะแยกจากหลังไงพุ่นเนาะครับ จะได้สร้างที่พักอยู่นี่นะครับเป็นหมองพักหมองเศร้ากลางสวนเลย นะครับแล้วก็จะได้ต่อ ปั๊มน้ำเนาะนะครับใส่อยู่นี่ นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าน้ำในสระหลาย นะครับปั๊มน้ำตัวนี้ก็จะนอกจากจะต่อใส่นี่เฮือนแล้ว ก็ไว้สำรองหนาแรงเนาะเกิดน้ำในสระบ่พอนะครับสำหรับต้นไม้ นะครับส่วนยูคานี่นะครับต่อสองนี่นะครับก็จะปล่อยให้เขางอกขึ้นซะก่อน นะครับเพื่อเอาไม้มาไว้ใส่ล่ำใส่ต้นเขาเฮ็ดหันเฮ็ดนี่เนาะ นะครับส่วนน้ำนี่ก็ น้ำตัวนี้นะครับมันกุมปีแล้วล่ะคันเฮาบ่สูบบ่หยังนะน้ำคาดว่าจะเหลือหลายตอนนี้น้ำอยู่ น้ำเพียงคออยู่เนาะนะครับ เอาเบิ่งพ่อใหญ่ป่อกำลังหว่านแหได้อีกแล้วบ่ ให้ เราตึกเอาปลาขึ้นซะบ่เนี่ยจะได้เอาปลาน้อยมาปล่อยแล้วเดือน5เดือน6นี่ <laughs> ปลาข้อใหญ่เอาขึ้นให้ได้เด้อปลาข้อใหญ่
เอาอะไรจับแล้วมันหลุดมือมันกิน
เดี๋ยวนะจักมือว่างจะเอาแหมาซุ่มกัน
บ่มีกี่แหเจ้ามื้อนี้
โอ้ยขาดแล้ว
บ่มาลงสิมื้อนี้
บ่แล้ววันอาทิตย์แล้วเอาของมาไว้โรงพยาบาล วันที่9
เช้าบ่
อาจจะประมาณ3 โมงเช้านะ9 โมง9 นาฬิกาเนี่ยแหละ เขาจะขึ้นบ้านใหม่ จอบบ่
ยังไงเว้ย เห็นหน่อยก่อนอยู่เยอะ
ส่วนที่ว่าเป็นร่องเล็กๆกันเพียงข้อป่ะที่
มันหันมันยังบกเยอะหน่อยต้อง
บ่ ดังบล็อกอยู่ทางไหนล่ะบ้าง
มือผมบ่อนอยู่
ไปเข่งบ่ เดี๋ยวย่างเลาะเจ้าหน่อยกัน อ่ะฝนมาแล้วก็ เตรียมหาต้นไม้ปลูกแต่ที่แน่ๆทางในนี่ สิเอามะพร้าวน้ำหอมมาเน็บเนาะ ฮะ ขนสองเที่ยวมือเช้านี่
ยังอยู่บ้านยังหยังไง
กะบ่มีแนวยั่งแล้วขนมาเบิดแล้ว ขึ้นแล้วโอ้ยหัดจอมเว้ย บ่ เด็ด ห่าง8 เมตร8 เมตร8 เมตรนี่สิเอามะพร้าวมาปลูก
เล็กอยู่นี่พุ่น ยังข้อดิบวกนี่
บ่มองจะยืนนั่นบ่
บักข้าวเอามาใส่บักข้าว
เอาเสื้อเอาแล้วเนาะเอาเพื่ออยู่บ่ แล้วไงเด็กน้อยเขาสั่งเพื่อให้ ตัวละ50 บาทของแท้
หกคนพอดี
พันเตี้ยพันเตี้ย เดี๋ยวเอามาใหญ่น้ำขอบนี่ละ ส่วนทางนอกนี่ก็จะเป็นพวกมักม่วงมักอิหยังก็ว่าไปร่องกลางสิบ่ท่านปลูกหยังเสียไว้ซะก่อน
กินเร็วบักม่วง
ฮะ
บักม่วงกินเร็ว
อาจังหวะปลูกเอาห่มเอาเงาเอาหมากน้ำ
น้ำรักษาน้ำบักม่วงรักษา
ส่วนทางนี้เป็นหน้าก็จะได้เฮ็ดหน้ากินเขาคือเก่า นะครับ ส่วนทางนี้เนาะ ตรงนั้นฝากพ้นนี่ไปก็คือเขตแดน ลงไปหาหันลงไปนี่ก็ส่วนที่เป็นหน้าก็ยังหลายเติบอยู่ นะครับ เดี๋ยวจะได้ทำการไถส่วนขั้นคู่นี่ก็จะหาของมาปลูก นะครับจะเอานอกกล้วยมาลงน้ำนะครับลงสลับนอกกล้วยเพราะว่าจะเอากล้วยปลูกเป็นพืชพี่เลี้ยงซะก่อน นะครับแซมไป ข้างๆยูคานี่แหละครับสลับกันไปส่วนยูคาก็จะ ปล่อยมันขึ้นไปนะครับเดี๋ยวจะเบิ่งก่อนว่า สิไว้ต่อละจักลำนะครับจริงๆกับประมาณ 3-4 ลำพอดีเนาะคัน ปล่อยที่แล้วมันลำน้อยนะครับ อ่ะน้ำพี่น้อง น้ำฝนตกมื้อนั่นแหละนะครับสานี่จริงๆยังบ่ทันแล้วเดี๋ยวเขาจะมาปรับขอบให้ นะครับก่อนฝนใหญ่เสียมาเนาะสิให้เขามาแต่งขอบแต่งยังให้ดีๆ นะครับแล้วก็จะได้ทำการปล่อยป่าลง นะครับส่วนนี่ก็พากันเฮ็ดแต่น้ำบ้านซะก่อนเนาะก็เลยบ่ได้ค่อยมานั่นตัวนี้ อีกทีนี้ก็ทาฝนนะครับ อ่ะนี่แหละบริเวณโคกหนองนาพี่น้องนะครับ โคกหนองนา นะครับจะได้เอาไม้ต้นไม้ยืนต้นมาลงเป็นหลักไว้ก่อนเนาะ ครับ ถ้างบสำหรับ หมองอยู่หมองเศร้าเทียงหน้าเนาะ ถ้างบเจ้าน้อยก็สานี่ก็น้ำเต็ม สานี่ก็น้ำเต็มเขาก็บืดน้ำใส่แล้วบัดนี้นะครับ เอาปั๊มตั้งในมุนก็ ดึงใส่สวนเขาเลย ปลูกเบิดแรงเบิดฝนบัดนี้ โคกหนองนา ผักกระเดาปงอ่อนพี่น้อง ให้พ่อใหญ่ปอแล้วงมอยู่หั่นละ ตัวนี้จะเป็นหมองที่อยู่อาศัยว่าไงคือเป็นเถียงนา ส่วนท่านนั้นเป็นบ้านของลูกชายกับลูกสะใภ้นะครับ นี่ก็เป็น น้ำเจาะคนละทอคนละบ่อเลยเด้นะครับ ตัวนี้เป็นบ่อที่ขวัญใจชาวทุ่งเจาะเพื่อมาใส่ในสวนบริเวณนี้ ส่วนบ่อที่พาเบิ่งตอนแรกหัน เป็นน้ำที่เขาจะใส่ในสวนทั้งหน้า จะเป็นสวนหวานไทยไม้มงคลแล้วก็ใส่ในบ้านเนาะ นะครับส่วนตรงนี้นะครับ แล้วเบื้องปีนี้กันว่าที่แน่ๆจะปลูกเขาไว้ก่อนนะครับ ถ้ามันเป็นแหล่งร่วมน้ำร่วมหยังก็อาจจะปรับปรุงเป็น เลี้ยงปลาเลี้ยงหอยเลี้ยงหยังก็แล้วแต่นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเขา ส่วนข้านคู่นะครับก็ปลูกของใส่ นะครับเอาปีนี้เป็นปีทดลองเริ่มเนาะพี่น้องเนาะเบื้องน้ำเบื้องในไปน้ำ ซ่อมเบื้องน้ำเบื้องในไปน้ำว่ามันจะได้ซ้ำใดเนาะขันแรงน้ำเฮา แรงน้ำเฮาเพียงพอนะครับการเพาะปลูก ก็จะได้จริงจังในปีที่2ปีที่3ต่อไปเนาะ อ่ะถ่ายคลิปพักไปรีวิวบงบ้านจังน้อยพี่น้องนะครับ ว่าเขาขนอหยังมาแน่แล้ว มุ่งไปฮอดจังได้แน่แล้วเนาะ เอาส่วนโคกหนองนาก็คือพี่น้องเห็นละนะครับ <coughs> อันหม้อปูนนี่ก็ บ่ทันมั่งแล้วอยู่ มั่งขายชิ้นส่วน นะครับพี่น้องเลาะเบิ่งบ้านจังหน่อยเนาะ รีวิวบ้าน บ้านสวน อ่ะลงจอดรถก็รู้สึกว่าจะแล้วแล้วเนาะ ที่จอดรถเสร็จแล้ว ลงจอดรถเรียบร้อย
เออเพิ่นถ่ายคลิปไปแก้วเนี่ย
อ่ะ
ถ่ายคลิปให้ก่อยเลย
ถ่ายว่าลงพรุ่งนี้ก็ได้แม่
เนาะยายแก้วทำความสะอาดหน้าบ้าน
ทำ YouTube 100 วิว มีเงิน 10,000 บาท ซื้อเลี้ยงวะ
เบิ่งความแรงของน้ำปั๊มน้ำ ไม่ต้องบีบปล่อยด้วยอะไรกันก็เอาถือว่าโอเคดอกซ้ำสีใส่ น้ำพุ่นละจากปั๊มตัวพุ่นละ เจาะสองบ่อ
เลี้ยงไม่เยอะ หายไป
เรียบร้อยบ่เก้าอี้
เขาอี
โอเค
ชุดรับประทานข้าว
สุดอันนี้สุดโต๊ะกินข้าว โต๊ะนั่งรับแขกก็ได้กินข้าวก็ได้เพราะว่าจะเอาไว้นี่ว่าเถอะ
พูดรับแขกอยู่ใน
ส่วนแขก VIP เขาไล่เขาพี่
เขียนวิว
อันนี้แขกธรรมดา นี่แขก VIP เบิ่งเขามาเบิ่งทางในพี่น้องบัดนี้ นะครับเบิ่งทางในเนาะส่วนทางใน นะครับ
เสียงอะไรเนี่ยพ่อไม่ไปบ้านละ
โซฟา ห้างนกจอกเอายังบ่ท่านเป็น เขารูปเขารอดเพียงแต่ว่างไว้ซื่อๆเนาะจะมีการจัดอีกจักนึงจักหน่อยอยู่เพื่อให้มัน ได้รูปเขารูปเขาร้อยเนาะเป็นโซฟา ห้องนอนนะครับ ห้องนอนมีเตียงนอนมีตู้เสื้อผ้า มีเก้าอี้นั่งคอม นะครับ ซึ่งติดกับห้องน้ำห้องน้ำใช้ได้หรอพี่น้องนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับห้องน้ำ นะ โอเค บ้านสองห้องนอนเนาะ บ้าน แคบถนัดตาเลยเนื่องจาก โซฟาหลายพอด <laughs> นี่อีกห้องนอนอีกห้องที่สองนะครับ มีสุดนั่ง แล้วก็ที่นอน ส่วนนี้เป็นทีวี หาจากนิ้วก็55บ่ ทีวี55นิ้วเป็น home theater ขนาดย่อม นะครับแล้วก็ตู้คิตตี้อันนี้น่าจะเป็นห้องหลานสาว นะครับหลานสาวตัวน้อย ปุระสมบูรณ์แบบอะไรจังสิได้มา นี่คือสภาพบ้านภายในบ้านเนาะ
ของเขาจะไผ่โทรมานะ
เอาตัวเองก็เดี๋ยวเอานั่นเข้ามาแล้วก็เอานั่น
เจ้าของบ้าน
ดีครับ
เจ้าของบ้าน อ่ะคลิปหน้าจะเบิ่งกันเนาะสิมีหยัง คลิปนี้เท่านี้ซะก่อน